วันนี้ที่บ้านพักเลขที่ สองร้อยเจ็ด หมู่ หก ตำบลท่ากระดาน อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบเงินสงเคราะห์พระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้แก่ครอบครัวนางลำดวนพวงเงินซึ่งถูกช้างป่าทำร้ายจนเสียชีวิตขณะพักอาศัยอยู่เพียงลำพังที่บ้านเลขที่ดังกล่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา มอบหมายให้นายปรัชญาพิมพาแป้นในอำเภอสนามชัยเขตเป็นผู้มอบเงินสงเคราะห์ให้แก่นางรัชดาเครือฟั่น หนึ่งหมื่น บาทซึ่งเป็นลูกคนแรกของนางลำดวนพวงเงินที่ไม่ได้ประกอบอาชีพเนื่องจากดูแลบุตรแรกเกิดสร้างความปลาบปลื้มปิติแก่ครอบครัวเป็นล้นพ้น สำหรับนางลำดวนพวงเงินอายุ หกสิบแปด ปีด้านครอบครัวสมรสกับนายสนองพวงเงินมีลูกสองคนปัจจุบันนายสนองอุปสมบทและจำพรรษาที่วัดโป่งตาสาตำบลทุ่งพระยาอำเภอสนามชัยเขต